สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้มาในหัวข้อการหาผลหารและเศษที่ตัวตั้งสองหลักนะคะ ตัวหารและผลหารหนึ่งหลักโดยการหารยาว อันนี้คือต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะลูก ใครยังไม่ เอ่อ ไม่ดูคลิปที่หนึ่งก็ไปดูก่อนนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เรามาทบทวน อ่า ทบทวนก่อนนะ สี่สิบสอง นะคะจำได้ไหมเอ่ยว่า สี่สิบสอง คือ เราจะเรียกตัวหน้าสุดเลยก็คือตัวตั้งนั่นเอง อ่า ตัวตั้งนะคะ แล้วก็หารด้วย เจ็ด เจ็ด เราจะเรียกมันว่า ตัวหารนั่นเองนะคะ เพราะว่า เจ็ด เนี่ยจะไปหาร สี่สิบสอง ข้างหน้านะคะ ต่อไป หก ก็คือ หก คือผลหารนะคะ หรือผลลัพธ์ที่ได้จากการหารนั่นเอง อ่ะ พอเรารู้จักแล้วนะคะ เราก็ไปดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลย อ่ะ สิบเจ็ด หารด้วยสอง เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ จากข้อนี้นะคะ สอง เนี่ย อืม ก่อนอื่นให้ดูที่สองสีฟ้าเป็นหลักนะคะ การที่เราจะเอาเลขอะไรนะคะ ให้ อ่า ให้ดูว่าตัวที่เราคูณเนี่ย ต้องไม่เกิน สิบเจ็ด นะลูก ถามว่า สองคูณเจ็ด เท่ากับ สิบสี่ ได้ไหม ไม่ได้นะคะ แล้ว สองคูณแปด เท่ากับ สิบหก ได้ไหมเอ่ย เออ นะคะ ได้นะคะ ก็คือ แต่ว่า สองคูณเก้า ไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่า สองคูณเก้า เนี่ย มันเท่ากับ สิบแปด ซึ่งเกินไป สิบเจ็ด นะคะ เกิน สิบเจ็ด อยู่ ดังนั้นเราจะใช้ตัวนี้ไม่ได้นะคะ ดังนั้นตัวที่เราจะเอาเลยก็คือ สองคูณแปด ถูกไหมลูก น้อยกว่า สิบเจ็ด นะคะ ดังนั้นให้เราเอา แปด ตั้งไว้ข้างบน อ่า แล้ว สองคูณแปด เท่าไหร่นะ สิบหก ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็จะใส่ สิบหก ไปได้เลยเนาะ แล้วให้เราทำการลบ สิบเจ็ด ลบ สิบหก คำตอบคือ หนึ่ง ใช่ไหมคะ อ่า ดังนั้นข้อนี้นะคะ เราก็จะตอบว่า แปด นะคะ เศษ หนึ่ง นั่นเอง อ่า ดูดีๆนะ แปด เศษ หนึ่ง นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สองกัน สามสิบแปด หารด้วย ห้า เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ ข้อนี้ก็ไม่ยากเหมือนกันนะคะ ให้เรารู้ว่าเราจะต้องเอา ห้า เนี่ยคูณอะไรแล้วไม่เกิน สามสิบแปด นะคะ ใกล้เคียงที่สุดนะคะ อ่ะ ห้าคูณหก เท่ากับ สามสิบ ได้ไหมเอ่ย อ่า แล้ว ห้าคูณเจ็ด ล่ะ เท่ากับ สามสิบห้า ได้ไหม อีกตัวหนึ่งก็คือ ห้าคูณแปดเท่ากับสี่สิบนะคะ ที่เราจะเอาก็คือห้าคูณเจ็ดนะคะ เพราะอะไรเอ่ย ห้าคูณเจ็ดเนี่ยมันน้อยกว่าสามสิบแปดใช่ไหมคะ อ่า สามสิบห้าน้อยกว่าสามสิบแปด แต่ทำไมเราเอาห้าคูณแปดเท่ากับสี่สิบไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหมลูก เพราะว่าสี่สิบมันเกินสามสิบแปดนะคะ ดังนั้นเราต้องเอาตรงกลางนะคะ ห้าคูณเจ็ดเท่ากับสามสิบห้า ดังนั้น เราใส่เจ็ดข้างบน อ่า แล้วใส่สามสิบห้านะคะ จากนั้นทำการลบ อ่า สามสิบแปด ลบ สามสิบห้า เท่ากับสามนั่นเอง ดังนั้นเราก็เอามาตอบได้เลยนะคะ ให้เราตอบ ข้างบนก่อนนะลูก ก็คือ เจ็ด แล้วก็ข้างล่างสุดเลยคือเศษนะคะ คือเศษสาม อ่า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่า ในข้อนี้นะคะ ตัวอย่างที่สาม ยี่สิบหก หารด้วยหก เท่ากับเท่าไหร่ อ่า ให้เราสนใจที่หกนะคะ หก เนี่ย ก็คือตัว ตัว ตัวหารใช่ไหมคะ แล้ว อ่า ในที่นี้ เราจะเลือกอะไรคะ หกคูณห้า เท่ากับสามสิบ หรือ หกคูณสี่ เท่ากับยี่สิบสี่ ให้เราเลือกนะคะว่า ตัวไหนกันแน่ที่เราจะเอานะคะ อ่า หกคูณสี่ หรือหกคูณห้า เอ่ย ก็ต้องเป็น หกคูณสี่ นะคะ ก็คือถูกต้องนะ เพราะว่าหกคูณห้า เนี่ยไม่ได้นะลูก เพราะว่ามันเกินยี่สิบหกนะคะ ดังนั้นเราใส่สี่ข้างบนนะคะ แล้วหกคูณสี่ เนี่ยมันเท่ากับยี่สิบสี่ ถูกไหม แล้วเอามาลบกัน ดังนั้นเศษก็คือ สอง นั่นเอง ข้อนี้จึงตอบสี่เศษสองเองนะคะ โอเค ไม่ยากเลยเนาะ อ่า อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็ subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับ เอ่อ ช่องครูดาด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูดาค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ